สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rungch ทุกท่านครับผมวันนี้พบกับผมหลัง กับรายการ Rungch อีกเช่นเคยเนาะกับเกม WarRobot นั่นเองครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศที่ชมรายการเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่จากสปป.ลาวด้วยครับผม สบายดีเด้อ หลังจากทักทายกันแบบทั่วถึงเหมือนเช่นเคยแล้วก็คลิปนี้ครับผม เราจะมาคุยถึงเรื่องหุ่นน่าใช้เนาะเป็น EP 2 ที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเนาะเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเนาะก็ต้องขออภัยด้วย ก็คือเป็นหุ่นดีน่าใช้ EP 2 EP 2เนี่ยจะเป็นหุ่นตัวสำหรับผู้เล่นค่อนข้างใหม่เนาะคือมือใหม่นั่นเองเนาะว่ามีหุ่นอะไรบ้างที่น่าใช้เพราะครั้งที่แล้วหุ่นที่ผมบอกไปเนี่ยค่อนข้าง เป็นหุ่นที่ค่อนข้างมีราคาแพงแล้วก็ต้องใช้ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยยังไม่ออกมาผลิตก็มีเนาะก็สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วก็จะเข้าถึงหุ่นพวกนี้ได้ง่ายแต่สำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ย แน่นอน การเข้าถึงหุ่นก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมผมก็จะอธิบาย หรือยกตัวอย่างหุ่นที่น่าใช้สำหรับมือใหม่ในช่วงนี้เนาะหลังจากที่ปรับสมดุลมาแล้วหุ่นตัวไหน ที่เข้าถึงง่ายมือใหม่ก็มีสิทธิ์เอามาใช้ได้แบบง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันดีในการเล่นด้วย และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการรับสมัครคนที่จะมาเล่นเกมเพื่อทำคอนเทนต์หรือทำคลิปต่างๆเนาะที่ผมรับสมัครเป็นผู้หญิง2คนได้ออกโพสต์ไปแล้วนั้นน่ะก็คือรายละเอียดเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมก็เหมือนเราแค่เรามาเล่นเกมด้วยกันเท่านั้นเองไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาหรือว่าอะไรแค่มีการพูดคุยกันในเกมได้ยินเสียงคุยกันแซวกันสนุก ในการเล่นเป็นคอนเทนต์ต่างๆไม่ได้มาทำประจำหรือว่าอะไรเนาะแต่คือเนื่องจากที่ผมขอเป็นผู้หญิงเนื่องจากว่าในทีมเราเนี่ยเขามีน้องฟ้าแล้วเจแล้วไหนจะมี น้องลีโอที่เป็นผู้ชายหรือ พี่เต๋าเองก็เช่นเดียวกันเนาะที่ พักหลังนี้นานๆก็ยังไม่ได้เล่นด้วยกันมาสร้างความสนุกสนานในคลิปเนี่ยก็เป็นผู้ชายซะเยอะแล้วเนาะซึ่งเป็น เพื่อนๆผมนั่นเอง ผู้หญิงเนี่ยก็คือบอกตรงว่าหายากเนาะที่เล่นเกมนี้ผมถึงได้ชักชวนว่าใครที่เล่นอยู่และชมรายการเนี่ยอยากมาร่วมสนุกด้วยกัน ก็สามารถที่จะมีเวลากำหนดเวลาในการทำคลิปแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ความสนุกกับเพื่อนๆได้ซึ่งผมมองว่าเป็นการสร้างสีสันนะ เป็นการสร้างสีสันให้กับคลิปด้วย เรื่องการจุดขายเนี่ยแน่นอนเพื่อนๆก็บอกโอ้ยเอามาเรียกเรตติ้งมันเป็นเรื่องปกติครับผมคลิปไหน หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มี ผู้หญิงหรือสุภาพสตรีเนี่ยมาเล่นด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานคึกคักแล้วก็ ชมแล้วก็ ไม่ซีเรียสอะผ่อนคลายพอมีคนดูเยอะก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมก็เป็นผลประโยชน์ของช่องด้วย ให้ความสุขกับเพื่อนๆด้วยแน่นอนนั่นมันเรื่องของอนาคตช่องเรายังเล็กๆอยู่เนาะก็เลยอยากจะให้มาและสิ่งสำคัญที่ผมมองไปอีกก็คือว่า คนที่มาทำคลิปด้วยกันเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ดีๆมีเพื่อนเพิ่มขึ้น1และ2เลยคนที่รักในการทำคลิปคนที่ชอบ เป็นคนที่พูดเก่งๆก็ได้ฝึกการแสดงออกเนาะไปด้วยเลยแล้วก็ ผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำคลิปทำอะไรอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆอยู่แล้วอันนี้ก็คือเหมือนว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ดีและนี่ที่สำคัญ คุณสามารถที่จะเปิดช่องเองด้วยก็ได้นะเพราะว่ามาร่วมทำคลิปกับผมเนี่ยผมไม่ได้มีบังคับว่าห้ามทำนู่นทำนี่ ก็คือเปิดประสบการณ์ให้เลยคุณอาจจะชอบทำ YouTube อยู่แล้วร่วมทำคลิปกับเราก็สามารถ คุยกันโฆษณากันซึ่งแฟนๆของเราเนี่ยเป็น FC ของผมอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้เลยว่าผมเนี่ยเปิดกว้างมากๆสำหรับเรื่องนี้นะเพราะว่าเรา คนดูชอบเนี่ยเฮ้ยสมาชิกในทีมผมอาจจะดูให้น่ารักเล่นเก่งพูดเก่งอัธยาศัยดีเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดตามช่องน้องเขาด้วย ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือเสรีโอเค แล้วก็จะมีประมาณนี้เนาะอันวันนี้ก็2เรื่องคราวนี้เราจะไปพูดเรื่องหุ่นกันดีกว่าอ๋อเดี๋ยวอีกทีครับเรื่องที่3เมื่อวานนี้ผมก็โพสต์ ไปว่าจะมีของขวัญมาให้นะครับผมก็จะเป็นคลิปช่วงเย็นนะอาจจะลงค่ำๆหน่อยก็คือเมื่อวานนี้ผมไปติดต่อกับทางร้านผมจะไปทำถ่ายคลิปนอกสถานที่เนาะเพื่อจะทำไลฟ์สไตล์เนาะ ไลฟ์สไตล์ก็คือใน playlist ผมเนี่ยจะมี playlist อยู่อันหนึ่งที่บอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ ของผมเองคือนอกจากผมเล่นเกมแล้วเนี่ยผมก็ยังชอบทำอย่างอื่นด้วยเช่น ไปตกปลาบ้าง ไปเดินเล่นตามห้างบ้างไปดูของเล่นบ้างเนี่ยของเล่นเนี่ยสำคัญเลยผมเป็นคนที่ชอบดูของเล่นมากๆเนาะซึ่งเมื่อวานนี้ผมไปติดต่อจะถ่ายทำร้านของเล่นเนาะแต่เขาไม่อนุญาตคราวนี้ผมก็เลย ซื้อของเล่นติดมือมานิดๆหน่อยๆก็จะมารีวิวของเล่นเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเฮ้ยราคาไม่แพงน่าสนใจซึ่งรอดูติดตามตอนเย็นได้เลยซึ่งของที่ผมซื้อมาเนี่ยบอกได้เลยนะว่าส่วนใหญ่ผมรีวิวเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยใครอยากได้หรือว่ายังไงเนี่ยผมจะแจกแน่นอนนะเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพื่อนๆที่ดูแล้วไม่ข้ามเนี่ยก็จะรู้รายละเอียด ช่วยกันนะครับผม ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยดันให้ถึง 2,000 ซับครับผม ถ้าเกิดถึง 2,000 ซับเนี่ยเราจะนำของมาแจกกันอย่างแน่นอนเนาะ แล้วก็ไปติดตามได้ในคลิปช่วงเย็นอีกทีนะครับผม ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนาะสำหรับของรางวัลที่ผมซื้อมาแล้วก็ไปดูด้วยว่าผมซื้อของเล่นแบบไหนมาเนาะ ว่าจะถูกจะแพงจะดีไหมจะอะไรไหมเดี๋ยวไปดูกันช่วงเย็นนะอีกทีหนึ่งเพราะผมจะรอ เจ้าตีน้อยซึ่งเป็นหลานเนี่ยมาช่วยทำอีกทีหนึ่งส่วนคลิปนี้เรามาพูดกันต่อเลยเรื่องราวของหุ่นยนต์เนาะสำหรับมือใหม่ที่น่าใช้ในช่วงนี้เลยเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมไปดูกันเลยตอนนี้ผมก็ซื้อห้องหุ่นมาครบ5ห้องเลยนะก็จะดูได้ง่ายๆขึ้นไปดูห้องที่5ของผมเลยครับผม เพราะจะมีหุ่น พวกนี้บรรจุอยู่นั่นเองครับผม ห้อง4ก่อนครับผม หุ่นมือใหม่ที่อยากจะแนะนำให้ใช้กันเลยก็คือ นี่ครับ และใช้ดีมากๆก็คือเจ้าใครๆก็ต้องมีอ่ะเจอง่ายได้ง่ายสุ่มง่ายคือซื้อก็ได้อะไรก็ได้ครับผม เจ้านาตาชาเนาะ นี่นาตาชาตัวนี้นะครับผมมือใหม่เนี่ยหรือกลางๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีเจ้าตัวนี้ใช้อยู่แล้วที่ผมบอกว่ามันน่าใช้ตรงไหนยังไงคือหนึ่งเลยตอนนี้เจ้านาตาชาเนี่ย เขามีสกรีนครับผมนี่ สกรีนตัว 5% ขายเนาะเป็นทองซึ่งราคาไม่แพง เป็นจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่แพงแน่นอนครับผม ซึ่งจะสามารถจะทำให้มีเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้อีก 5% ทำให้เล่นกันอย่างยาวๆเนาะและนาตาชาเนี่ยติดปืนใหญ่2กระบอกปืนเล็ก1กระบอกสามารถปรับเปลี่ยนการเล่นได้หลายรูปแบบนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเล่นระยะกลางระยะไกลหรือ sniper อย่างที่ผมติดตัวอย่างให้ดูเนี่ยเป็น sniper เนาะผมก็เก็บไว้เล่นแนว sniper ครับผมเพราะว่าถึงจะเลือดเยอะยังไงแต่มันก็ค่อนข้างบางนิดนึงเนาะเนื่องจากโมดูลเนี่ยมีแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเล่นแนว sniper เนี่ยมันก็จะได้ damage ดีด damage ได้เยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นเล่นระยะกลางหรือระยะอะไรก็เล่นได้ครับผมเนื่องจากว่าติดปืนเยอะเนาะแล้วก็ขั้นถึกเดินก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปครับผม ก็ลีโอเอ้ยไม่ใช่ลีโอดินาตาชาก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับมือใหม่ เราไปดูตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวย้ายมาดูตัวนี้ครับ นี่ เจ้าตัวนี้นะครับผม กิฟฟิน กิฟฟินเนี่ยก็คือเป็นหุ่นตัวแรกๆที่เป็นสายโดดเนาะและติดปืนขนาดกลางแต่อันนี้ผมไม่ได้ติดมาให้ดูเนาะเดี๋ยวผมไปดูตรงอื่นก่อนว่าผมมีตัวอื่นที่ติดอยู่หรือเปล่าเนาะ ก็คือ เราไปดูที่ร้านค้าก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าดีกว่าเนาะ ดูโดดๆอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจตัวนี้เป็นตัว limited บอกหล่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเติมวรพัฒน์อยู่ครั้งหนึ่งเนาะก็ได้ตัว limited ตอนนั้นเป็นครั้งแรกๆเลยนะตัว limited ออกมาก็คือมันจะได้เลือดเพิ่มขึ้น 10% ตามภาษาของตัว limited นั่นเองครับผมซึ่งเจ้ากิฟฟินเนี่ยสามารถติดปืนขนาดกลาง2กระบอกแล้วก็ขนาดเล็ก2กระบอก จึงทำให้กิฟฟินเนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงแถมกระโดดได้ด้วยนะ เลือดก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเจ้ากิฟฟินตัวนี้ ราคาก็ 1,700,000 เท่านั้นนะมือใหม่เนี่ยซื้อได้เลย ก็เป็นแนวกระโดดแรกๆก็จะช่วยทำให้เพื่อนเนี่ยเปิดโอกาสในการคิวการหนีหรืออะไรได้ดีขึ้นเนาะสำหรับมือใหม่ ก็ซื้อมาใช้ได้เลยครับผมและอัปเกรดใช้ได้ยาวๆนะผมเคยใช้เล่นจนถึง ลีกสูงๆกันเลยทีเดียวเพิ่งเปลี่ยนออกไปเนาะเพราะว่าต้องทำรีวิว โอเคครับผมสำหรับเจ้ากิฟฟินก็น่าจะมีประมาณนี้และที่สำคัญเจ้ากิฟฟินเนี่ย ก็ยังใส่โมดูลได้1อันเนาะเพราะหุ่นบางตัวใส่โมดูลไม่ได้ครับผม ตัวต่อไปกันเลยเข้ามาดูในนี้เลยครับผมร้านค้าเลือกดูกันอย่างนี้เลยนี่ครับผมเจ้าอินคูสเตอร์ครับผมนี่ อินคูสเตอร์ ถ้าผมอ่านผิดจะต้องขอไปด้วยนะ Inquisitor ตัวนี้ครับผมหลังจากที่ปรับสมดุลใหม่เนี่ยได้ความเร็วมากได้ความเร็วเพิ่มขึ้นเนาะ เลยทำให้เจ้าตัวนี้เดินเร็วขึ้นและที่สำคัญ skill ติดตัวที่สามารถล่องหนได้ในเวลากระโดด ลงพื้นอีก 3 วินาทีเนี่ยจะช่วยทำให้เจ้า Inquisitor เนี่ย บังแบบจับเป้าไม่ได้เนาะมาพร้อมกับปืนขนาดใหญ่1กระบอกปืนขนาดกลาง2กระบอกทำให้เจ้าตัวนี้ ค่อนข้าง damage รุนแรงอัตราการเดินก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมีความไวอยู่ที่33ตอนนี้เลเวล1นะถ้าอัปเดตไปแล้วเนี่ยก็คือผมมีแล้วเนาะ นี่ แต่ไม่ได้ติดปืนนั่นแหละก็เลยไม่ได้อยากให้เห็นนี่ครับไม่ได้ติดปืนลงไปเนาะก็จะทำให้ตอนนี้เลเวล7ความเร็วอยู่ที่41เนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลย ก็เรียกได้ว่าสามารถใช้ความสามารถพิเศษในการล่องหนหายตัวช่วงโดดช่วงยิงหนีได้อย่างเต็มที่เนาะที่สำคัญมันเป็นหุ่นเกรด B ครับผม นี่ มันเป็นหุ่นเกรด B ที่มีโมดูล2อันนั่นเองก็จะช่วยทำให้อะไรๆมันดีขึ้นที่ผมบอกว่าตัวนี้สามารถเข้าถึงได้คือ สำหรับสายเติมเนี่ยก็เข้าถึงได้นะคนมีเติมน้อยๆเนี่ยมันเคยขายอยู่บ่อยๆก็คือตัวละ150แถมคนขับให้อีกต่างหากนะอะไรประมาณนี้ก็ถึงเข้าถึงได้ครับผม และอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเขาผลิตยังไงผมลืมจริงๆนะว่าเขาทำกัน มัน ขายไปแบบไหนนะเพราะว่ามีนานแล้วเนาะสุ่มได้กุญแจเนี่ยสุ่มได้บ่อยนะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสุ่มแล้วนะได้ในตัวกุญแจนะ ประมาณนี้ครับผมก็คือจะได้ง่าย ก็คือผลิตชิ้นส่วนได้ด้วย อะไรได้ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบสายนี้เดี๋ยวไปดูในกล่องกุญแจก่อนครับผมบอกว่ากุญแจกล่องละ100เนี่ยมันเคยมี เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูซิว่ามีไหม กุญแจกล่องละ100หรือผมจะจำผิดเนี่ยหุ่นที่ผมบอกไปเนี่ยกล่องละ100เนี่ยสุ่มได้แล้วตอนนี้กุญแจกล่องละ100เนี่ยดีมากๆนะ นี่ครับผม มี เขาเรียกอะไรอ่ะมีชุดสีอยู่ในกล่องละ100ให้สุ่มได้ด้วยนะถ้าได้มาก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ของเลือดได้ครับผม อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองดูครับผมว่าถนัดแบบไหนบางคนมีแล้วมียังนำกลับมาใช้ได้นะบางคนได้สุ่มได้มาหรืออะไรได้มาเนี่ยไม่ทราบว่าเฮ้ยตัวมันดีขนาดไหนยังไงโอเคเราไปดูตัวต่อไปครับผมซึ่ง ซื้อและสุ่มได้ และเล่นดีด้วยคือเจ้านี่ครับผม กาลาฮาร์ดครับผมหลายๆคนเนี่ย แปลกใจว่าเฮ้ยพี่กาลาฮาร์ดเนี่ยมันใช้ดีจริงเหรอกาลาฮาร์ดเนี่ยมันดีจริงๆนะผมเดี๋ยวผมดูของผมก่อนขั้นแรกตอนนี้ของผมเลเวล8เราไปดูกันเลยครับผมเลเวล8เนี่ยมีเลือด 110,000 แล้วก็ ถ้าอัปเดตต่อไปเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเกราะถึง 150,000 เลยครับเพื่อนๆ เกราะมันค่อนข้างแรงและความเร็วอยู่ที่49 กิโลเมตร49 ไมล์ต่อชั่วโมงนะตอนนี้นะ ก็คือดีมากมีโมดูล1อันเป็นหุ่นเกรด C นั่นเอง ซึ่งมันสามารถสุ่มกล่องกุญแจได้ กล่องกุญแจก็มีให้สุ่มกล่องละ100เนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ นำมาอัปเดตดีๆเนี่ย สัญญาณเน็ตผมก็ นะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ทันใจเลย นี่ครับผมเราไปดูกล่องกุญแจกล่องละ100กันเลยซึ่งมันมีให้นะ นี่ครับกล่องละ100เนี่ยมีหุ่นน่าสนใจอย่างมากเจ้าแลนสล็อตเองก็น่าสนใจนี่ครับ เราไปดูที่ว่ามีเจ้าตัว กาลาฮาร์ดไหมซึ่งถ้าจำไม่ผิดตัวผมรู้สึกว่าผมจะสุ่มกล่องละ100นี่แหละ ปัจจุบันนี้จะมีหรือเปล่าอ้าว ปัจจุบันนี้ไม่มีนะ ปัจจุบันนี้ไม่มีจริงๆเพื่อนๆเอ้าหายไปไหนอะกาลาฮาร์ด โอเคครับผมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าร้านค้าเนี่ยเขาขายเจ้ากาลาฮาร์ดเนี่ยตัวเท่าไหร่ ผมได้มานี่ก็ค่อนข้าง หลายตัวครับผม ขายไปบ้างนะถ้าซ้ำเนี่ยผมก็ขายอยู่แล้วครับผม จะเก็บสะสมเฉพาะ ตัวที่ยังไม่ซ้ำเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าครับผม ว่าเป็นยังไงเนาะ เจ้ากาลาฮาร์ดตัวนี้ร้านค้าเขาตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่หรือต้องใช้ยังไง อ๋อต้องซื้อมาด้วย 2,500 ทองสงสัยผมเปิด อะไรกล่องได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนั่นแหละครับผม ซึ่งตอนนี้มันไม่มีนะกาลาฮาร์ดผมก็ยังงงอยู่ว่าผมได้มายังไงเนาะ 2,500 ทอง เพราะปกติเมื่อก่อนผมไม่เคยซื้อหุ่นนะก็สุ่มได้อย่างเดียวตัวต่อไปครับผมที่น่าสนใจที่ผมไม่ได้พูดแบบว่า ตัวอื่นที่ไอ้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยผมพูดตัวแปลกๆจังเลยไอ้ตัวทั่วๆไปทำไมถึงไม่ค่อยพูดคือตัวทั่วไปเนี่ยคนอื่นเขาก็คือใช้กันอยู่แล้วเนาะทราบข้อมูลอยู่แล้วอย่างลีโอเนี่ยผมก็เคยทำหลายคลิปแล้วว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้มือใหม่เนี่ยคือทุกคนจะทราบมันอยู่แล้วคราวนี้ผมก็จะเอาหุ่นที่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กันอ่ะคือไม่ค่อยได้คนไม่ค่อยเอามาเล่นกันหรือว่าอะไรกันเงี้ยหรือมีอยู่แล้วแต่เราอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลเลยไม่กล้าอัปเกรดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาคุยกันจะดีกว่านะครับผม จะได้ทำให้ได้รายละเอียด ที่ดีมากขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ แลนสล็อตเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าตัวใหม่เนี่ยใช้ได้แต่แลนสล็อตเนี่ย ผมเนี่ย ได้ทำคลิปแยกไปแล้วเนาะก็คือการรีวิวเจ้าแลนสล็อตเนาะ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็หุ่นทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนาะ ต่อไปเดี๋ยวพูดอีกสักตัวดีกว่า ตัวนี้ก็น่าสนใจครับผม แต่มือใหม่ๆเนี่ยได้มาแล้วเนี่ย คือดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ถ้าได้มาเนี่ยก็คือสามารถอัปเดตเล่นได้ยาวๆเหมือนกันไปดูครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวนี้ ก็คือ เจ้า ด็อกครับผม ด็อก ตัวนี้ครับด็อกตัวนี้เลย นี่ครับ ด็อกตัวนี้ผมก็ซื้อ skin ใส่ให้นะก็คือตอนนั้นทองผมเหลือนิดๆหน่อยๆก็เลยซื้อ skin ใส่ให้เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงของด็อกกันเลยที่ร้านค้าด็อกตัวนี้มาพร้อมกับปืนขนาดกลางนะครับครับผม4กระบอกสามารถสลับใช้ได้ทีละ2กระบอกนะก็เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนการใช้ได้หลายตำแหน่งเลยทีเดียวเพราะว่าจะมาใช้จรวดอยู่แนวหลัง หรือจะมาใช้ปืนกลด้านหน้า ไล่บี้แล้วก็จรวดอยู่แนวหลังก็ใช้ได้นะ สร้าง damage กันแบบว่ารัวๆกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้งความไวอ้าวหาไม่เจอหรือผมเลื่อนผ่านไปแล้วต้องขออภัยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเฮ้ยด็อกหายไปไหน ด็อกเอ๋ยด็อกเอ๋ย เจ้าด็อกเจ้าด็อก ซึ่งราคาเนี่ยในเนี้ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ก็แค่1,700,000เนี่ยครับหุ่นไม่แพงนะ1,700,000ตรงนี้ครับ นี่เลยจะมาลักษณะนี้เลย ราคา1,700,000นะได้อะไรมาบ้างนะ ก็คือเจ้าด็อกเนี่ยค่อนข้างเร็วนะเลเวล1อยู่ที่39กิโลเมตร39ไมล์ต่อชั่วโมงนี่แหละพอจะติดกิโลอยู่เรื่อยเลย แล้วก็มาพร้อมกับปืนขนาดกลาง4กระบอกครับผม โมดูลอีก1อันเนาะเพราะเป็นหุ่นเกรดซีนั่นเองก็คือมือใหม่ๆเนี่ย สามารถนำมาใช้ได้แล้วก็ cooldown แค่15วินาทีก็คือผมเคยนำมาใช้ในช่วงแรกๆเนี่ยมันดีมากๆเลยนะช่วงแรกๆเนี่ยสามารถติดปืนกลติดปืนอะไรก็ได้2กระบอกด้านบนเนาะ เพื่อไล่บี้คู่ต่อสู้ถ้าเกิดเราอยู่เลือดน้อยหรือว่ายังอัพไม่สุดเนี่ยเราก็ใส่จรวดด้านหลังก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย หรือใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ไปยืนอยู่แนวหลังครับผมคือปืนขนาดกลาง4กระบอกเนี่ย มี damage ที่รุนแรงนะให้เรานึกถึงพวกลิสเนี่ย เจ้าลิสเองเนี่ยก็ติดปืนกลาง4กระบอก เจ้าลิสเองก็ติดปืนกลาง4กระบอกเจ้าสเปกเตอร์ก็ติดปืนกลาง4กระบอกซึ่งรีด damage ได้อย่างรุนแรงนะเจ้าด็อกเองก็เช่นเดียวกันนะแต่เพียงแค่คนละคลาสหุ่นเท่านั้นเองเพื่อนๆที่มีเล่นใหม่ๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้นะถ้ามีอัปเกรดสูงๆแล้วเอาไปไล่บี้ไล่ยิง คือได้หมดเลย คราวนี้ก็ น่าจะพอสำหรับคลิปนี้นะผมใช้เวลามานานเนาะเพื่อนๆก็น่าจะได้ประโยชน์เพราะว่าเป็นหุ่นตัวที่ค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีใครนำมาใช้แต่มันก็มีข้อดีเนาะ แล้วผมก็จะทยอยรีวิวหุ่นต่างๆและนำหุ่นดีๆในระยะต่างๆมาให้เนาะ คือหุ่นคนที่เล่นมานานเนี่ยผมก็พูดมาแล้วอันเนี้ยมือใหม่ๆเนี่ยผมก็พูดแล้วในคลิปนี้เนาะเอาไว้ติดตามคลิปของผมได้อีกทีในช่วงเย็นครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไว้เลยครับผมถึง 2,000 ซับเนี่ยมีการแจกของรางวัลกันอย่างแน่นอนเพราะว่าผมทำ คลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ในของผมไปด้วยเนาะก็จะมีการแจกรางวัลกันคุยเล่นกันแล้วก็จะนำของที่ผมไปเที่ยวหรือว่าไปเจอมาที่แบบแปลกๆดีๆเนี่ย มารีวิวให้เพื่อนดูเพื่อ เรียกอะไรอะ เพื่อความเพลิดเพลินเนาะและปรับเปลี่ยนไปด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเน้นเหมือนเดิมครับผมหลักการเดิม ราคาไม่แพงแน่นอน แล้วก็สนุก เร้าใจ อะไรประมาณนั้น มีหมดครับผม ทั้งของสุภาพสตรีและก็ของสุภาพบุรุษเด็กน้อยคนโตคนแก่ ไปตามนั้นแหละครับผม โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ช่วงเย็นครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ